ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องจริงฮะ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมาก ผมคิดว่าจริง ๆ แล้วมันเป็นความโชคดีของเราทั้งสองฝ่ายนะฝ่ายหนึ่งก็คือพ่อค้าแม่ขายของเราก็โชคดีที่ท่านมาอุดหนุนนะอีกฝ่ายหนึ่งก็คือท่าน
ครับ
เพราะว่านี่มันก็จะใกล้ปีใหม่แล้วมันจะใกล้เทศกาลต่างๆ
ครับ
มากมายและปีนี้ก็เป็นครั้งสุดท้ายที่เราจะไป
ครับ ครับ
นะเพราะปีหนึ่งเราไปหนเดียวเราก็เอาของดีๆของอร่อยๆไปมอบให้กับท่าน และท่านก็มากันอย่างคึกคัก
ครับ
แล้วก็ได้ของดีไป และอย่างที่คุณอ้อคุณโก้พูดตลอดเวลานะครับว่าทุกๆ ปีเนี่ยเราจะมีของใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาตลอดอย่างปีนี้ท่านก็มองเห็นเองเลยว่า
ครับ
50%เนี่ย 50%ในงานเป็นของใหม่ที่เพิ่มมาจากร้านเดิมบ้างร้านใหม่บ้าง
ใช่
ครับ
แต่แต่ละร้านที่เอามานั้นก็น่ารับประทานทั้งนั้น
โหอร่อยทั้งนั้นเลยแล้วทุกๆร้านก็คือออกครัวคุณต๋อยหมดแล้วครับแล้วก็
ครับ
ขอบคุณที่หลายๆบ้านพาครอบครัวมาครับ
น่ารักมาก
เพื่อมาเจอเราอ่ะโอ้โห
เห็นผู้หลักผู้ใหญ่มากันนะครับจริงๆบางทีบางท่านเนี่ยผมไม่ได้พูดเล่นนะที่ผมเจอในงานเนี่ยบางทีบางท่านอายุสูงถึง90
ครับ
กว่า 90 กว่าปีท่านก็ยังมา
ใช่
แต่ว่าไม่ได้เดินมานะครับ ส่วนใหญ่จะนั่ง
วีลแชร์
วีลแชร์มานั่งรถเข็นมาแล้วก็เขาก็มีลูกหลานที่ดีนะพามาเดินมาดูนะครับ
ครับ รถเข็นมา น่ารัก
ก็ดีน่ารักดีนะครับ
ครับ
ผมว่าเป็นความรู้สึกบรรยากาศดีๆ ส่วนอาหารอย่างที่คุณโก้บอกครับ ก็มาจากเหนือใต้ออกตก
มาทุกภาคอ่ะ
อีสานก็มี
มาทุกภาค
มาทุกภาค ความอร่อยก็อร่อยอยู่ต้องขอบคุณจริง
ครับ
ๆ
ครับ
อย่างวันนี้ก็มีเรื่องดีๆมาฝากอีกครับเป็นเรื่องราวของการที่ เราไปกินมาแล้วเราก็มีความรู้สึกเอ๊ะถ้าเราทำเองจะทำได้ปะก็เลยเอาสูตรมาฝากกันฝรั่งแช่บ๊วย
อ่า แช่บ๊วย